รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับมาและรายการ Update Thailand เช่นเคยนะคะ วันนี้มาพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายกค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของเราในวันนี้ เดินทางออกมาจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ที่นี่นั้นเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านโบราณที่มีอายุเกือบร้อยปีค่ะ และทายาทรุ่นปัจจุบันได้มีการอนุรักษ์เอาไว้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสถาปัตยกรรม และวิถีชีวิตของคนรุ่นเก่าเอาไว้ จะสวยงามขนาดไหนนั้น เดี๋ยวตามมาไปพูดคุยกับคุณอาคม เจ้าของก๋งยี่บ้านโบราณนครนายกกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมาเองก็มาอยู่กับทางของคุณอาคมนะคะ ซึ่งคุณอาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่สืบทอดในการดูแลบ้านก๋งยี่แห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอาคมเราเองเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ของที่นี่คะ
รุ่นที่สี่หรือเป็นเหลน
เป็นเหลน
เป็นเหลนครับ
อายุคร่าวๆสำหรับบ้านก๋งยี่ก็นานนานเลย
เก้าสิบเอ็ด ปีครับ
เก้าสิบเอ็ดปี
เก้าสิบเอ็ด ปีครับ
ยาวนานมากเลย
ครับผมฮะ
นะคะ แต่ว่าทีนี้เวลาที่เรา search หาสถานที่ท่องเที่ยวที่นครนายกที่นี่ก็จะขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เราทำมานานหรือยังคะที่จะเปิดให้คนไทยได้มาเรียนรู้แล้วก็มาดูบ้านสวยๆที่นี่
ก็ที่นี่เปิดเป็นทางการเมื่อปลายปี หกสาม นะฮะ
อืมปลายปีหกสาม
ฮะ
หกสี่ หกห้า ปีกว่าๆ
ปีกว่าๆครับนะฮะ
ปีครึ่ง
ฮะ
กระแสเป็นไงบ้างคะ
ที่นี่ก็เป็นกลุ่มคนที่ชอบลักษณะบ้านโบราณนะฮะ
อืมอืม
ก็ก็พอสมควรฮะไม่ได้มากมายมาก
บ้านก๋งยี่กันก่อนดีกว่าคำว่าก๋งยี่นี่แปลว่าอะไรคะ
จริงๆแล้วก็คือทวดผมนะชื่อยี่คูหยงนะฮะ
อะค่ะ
แต่ผมนี่เรียกว่ากงยี่
อ๋อ
อ่าเรียกแค่เป็นทวดฮะ
อืมก็เลยเรียกว่าเป็นบ้านก๋งยี่มาโดยตลอดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วอย่างงี้นี่คืออ่าด้วยความที่อายุก็เก้าสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมคะสำหรับตัวบ้านหลังนี้อย่างงี้เรามีวิธีการในการที่จะแบบว่าดูแลยังไงไหมคะเพราะดูจากโครงสร้างภายนอกแล้วก็คือแบบโอ้โฮเก่าอะแต่สวยมากเลย
ครับผมฮะ อ่า คือจริงๆแล้วสภาพเนี่ยมันเป็นบูรณะมาแล้วครับ
อืออ๋อ
บูรณะมาแล้วเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเห็นภาพก่อนที่บูรณะ
อืม
ก็จะทรุดโทรมพอสมควรนะฮะแล้วก็
อืม อย่างงี้อยากรู้ว่าเรื่องของรูปแบบสถาปัตยกรรมคือมันเขาเขาเขาเรียกว่ายังไงคะ
อ๋อ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงสยามวิกตอเรียนนะครับ
อืมอืม
เป็นสถาปัตยกรรมผสมระหว่างไทยกับสถาปัตย์ทางยุโรปตรงจั่วเนี่ยนะปลายจั่ว ทั้งสองข้างกับตรงกลางจั่วเนี่ย
อา ค่ะ
จะมีแท่งไม้นะ
อืม
หรือว่าเสาไม้กลึงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นสถาปัตย์ที่นำมาจากยุโรป
อา
คนไทยเรียกเสาหรือแท่งไม้กลึงที่ประดับอยู่ตรงจั่วเนี่ย
ค่ะ
ว่าสอระไน หรือจะอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้มีฉลุรอบบ้านเลยมีช่องแสง
อืม ค่ะ เออ
ก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านขนมปังขิง
อื
อ่าก็เรียกได้สองแบบครับผม
ม อืมนี่คุณผู้ชมค่ะเป็นไงบ้างก็คือดูแค่ภายนอกเนี่ยคือสวยมากเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปทางด้านในด้วยแต่ว่าคุณอาคมเนี่ยก็จะเป็นคนที่พาเราเที่ยวที่นี่ทั้งหมดเลย
ยินดีครับ
นะคะอาถ้างั้นเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนเข้าไปในตัวบ้านกันค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเลยค่ะ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะเข้าไปทางด้านในถ้าเราดูโซนที่อยู่ข้างหน้าบ้านคือเมื่อกี้เราอยู่ข้างบ้าน นะคะแต่ตอนนี้เรามาอยู่ทางข้างหน้าบ้านที่เราจะเดินเข้าไปเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้ตัวของคุณอาคมมีการแนะนำคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมที่นี่หลักๆก็จะเห็นที่เรื่องเป็นเสาใช่ไหมคะ
ครับผม เสากลึงเนี่ยนะฮะที่อยู่ปลายจั่วฮะทั้งสองด้านแล้วก็ตรงกลางครับ
ค่ะ อืม
ฮะแต่ตรงในจั่วจริงๆนะครับฮะก็จะมีภาพอยู่สามภาพนะครับภาพบนสุดนะฮะ เป็นสีทองนะฮะเป็นกางเขนนะครับต่อเนื่องด้วยสีแดงก็คือดวงพระทัยพระเยซูนะฮะ คนสร้างเป็นคาทอลิก
อ
ท่านืก็เอาความเชื่อทางของท่านเอาไว้ข้างบนนะฮะ
ม อืมๆๆ
หนึ่งเก้าสามหนึ่งนะฮะบ่งบอกเป็นคศที่สร้างบ้านหลังนี้นะฮะ
อืม
ถึงปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะภาพล่างนะฮะที่มีสีสันมีไก่ตัวผู้ตัวเมียนะฮะอันนี้ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเลยนะฮะ ก๋งยี่คนสร้างบ้านนะฮะ เกิดปีไก่นางติ้มพญาท่านก็เกิดปีไก่
อ๋อ
ข้างใต้ไก่ก็จะมีลูกไก่และในภาพก็ยังมีดอกไม้ผลไม้นะฮะ แล้วก็มีค้างคาว มีก้อนเมฆ
อืม อืม
การที่มีดอกไม้ผลไม้ก็ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์
อืม
และการที่มีค้างคาวก็ แสดงถึงความมั่งคั่ง
อืม
แล้วก็ก้อนเมฆแสดงถึงความสูงส่งเป็นความหมายของภาพครับ
อืม อันนี้ก็คือประมาณนี้
อันนี้ภายนอกครับครับเดี๋ยวภายในก็จะเป็นสิ่งของ
อันนี้อันนี้ภายนอก
ในยุคนั้นนะครับ
อืมซึ่งเราก็มีการรวบรวมแล้วก็ยังคงเก็บเอาไว้อยู่ให้ได้มาชม
ครับผม ครับผมฮะก็อยู่ภายในครับฮะ
อืมเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะงั้นเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนเข้าไปทางด้านในกันเลยค่ะมาค่ะ
เชิญเลยครับ
มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้ามานี่ต้องบอกนะคะคือคือแบบว่าเห็นของเก่าเยอะมากดูขลังมากเลยอะค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่แบบว่าข้าวของเครื่องใช้ถ้วยชามอะไรที่เราผ่านกันเข้ามาเนี่ยนะคะตรงนี้ก็จะเห็นเฟอร์นิเจอร์ เต็มไปหมดเลยโต๊ะเก้าอี้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นของที่อยู่ที่บ้านนี้โดยหลักๆเลยไหมคะทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะ
ก็เป็นบางส่วนครับ
ค่ะ
อ่าบางส่วนเช่นโอ่งเขียวไข่กาเงี้ยครับ
อืม
โอ่งมังกรเนี่ย
ค่ะ
เดิมๆเลยฮะ
เดิมๆเลย
แต่ก็มีบางส่วนที่มีคนให้มาเพิ่มเติมนะฮะหรือก็ผมสะสมเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
ฮะเพื่อจะได้คนที่มาชมเนี่ยจะได้เห็น สิ่งของในยุคนั้นน่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ
อืม แล้วอย่างงี้คร่าวๆนี่คืออย่างอย่างชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอ่ากับชั้นสองนี่ข้าวของเหมือนๆกันไหมคะหรือว่า
ก็ชั้นหนึ่งก็เป็นประมาณของข้าวของเครื่องใช้พวกถ้วยชามกระติกอะไรพวกนี้นะฮะแต่ชั้นบนก็จะเป็นอีกแบบนึงเป็นห้องคล้ายๆห้องทำงานแล้วก็เป็นห้องนอนนะเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นข้างบน
ข้าวของเครื่องใช้ทั่วๆทั่วๆไปอะไรอย่างงี้ อา ค่ะ โอ้โอ้ แล้วก็จะเห็นเป็นห้องที่จัดเป็นสัดส่วนเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในยุคนั้นนะคุณผู้ชมเพราะว่าแบบเด็กๆอะบางทีคือเราแบบว่าไม่ได้เกิดมาในในในยุคอย่างของคุณอาคมหรือว่าโอ้โฮสมัยแบบพ่อแม่เราแล้วใช่ไหม
ครับผม ครับผมฮะ ครับผมครับ
ตอนนี้เป็นบ้านแบบทันสมัยแล้วเนี่ยเราจะได้มาพาเด็กๆมาศึกษาเรียนรู้แบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะเห็นทีวีเก่าอย่างเงี้ยคือเราหาไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ยตู้โทรศัพท์สีแดงโอ้โฮคุณผู้ชมเก่ามาก
ฮะ ฮะ ฮะ
ยิ่งถ้าสีดำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะแล้วแล้วอันนี้ล่ะคะอันอันนี้ก็อยู่
อันนี้ชุดรับแขกอันนี้ก็เป็นชุดดั้งเดิมเหมือนกันนะครับอ่าเป็นของคู่บ้านเลยนะครับเป็นของคู่บ้าน
อืม เพราะว่าดูจากลักษณะไม้แฮนด์จับอะไรพวกนี้ก็คือแบบดูแล้วว่าเก่าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ฮะ อ่า
พวกไม้อะไรข้างบนนี้ก็คือเป็นไม้แท้ๆดั้งเดิม
ก็โครงสร้างบ้านหลังนี้นะตั้งแต่พื้นฮะเสานะฮะ
เลยใช่ไหมคะ อา ค่ะ
ไม้ทุกอย่างเนี่ยเป็นเดิมหมดเลยครับทุกแผ่นทุกชิ้นเนี่ยเป็นของเดิมหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะที่นี่ชั้นหนึ่งนี่ก็ตรงนี้ไปก็จะเป็นห้องครัวใช่ไหมคะ
ด้านหลังเป็นห้องครัวนะก็บรรพบุรุษก็ทำอาหารทานกันข้างหลังเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ฮะแล้วก็พอทำเสร็จก็จะจะพักผ่อนก็ขึ้นข้างบน
อืมอะ ค่ะ ก็คือข้างบนอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพห้องครัวกันดีกว่าไปดูซิว่ามีอะไรที่เก๋ๆบ้าง
ครับผมฮะ เชิญเลยครับฮะ
นะคะ คุณผู้ชม ห้องครัว มีแบบว่าพวกหม้อพวกอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่าก็จะมีตู้กับข้าวนะใส่กับข้าวพวกด้านหลังนี่ฮะ
อืมเนี่ยคุณผู้ชม
ฮะ ตู้กับข้าวนะแล้วก็โต๊ะสำหรับคว่ำจานอะไรเนี้ยฮะ
อืมอุ๊ยตู้นี้ก็ดูแบบเก่ามาก
ที่แขวนอยู่ก็กระต่ายขูดมะพร้าวฮะฮะ
กระต่ายขูดมะพร้าว โอ้ดูนี่ก็เก่ามากเลยดูจากสีนะคุณผู้ชมคะคล้ายๆแบบพวกเครื่องชงอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะที่ชง
ฮะ ก็เป็น ที่ชงที่ชง กาแฟโบราณนะครับ
เออ อืมเนี่ยค่ะข้าวของเนี่ยค่ะอย่างคุณผู้ชมพวกนี้ก็คือเก่ามากอันนี้คือแบบ เราไม่เห็น ตามท้องทั่วไปแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โอ้โฮ ครกทรงนี้ก็คือแบบเพิ่งจะมาเห็นกันนะคะเนี่ย
อ่า ก็ใช้จนแบบว่าด้ามด้ามแบบสั้นไปเลยครับอ่า
เออ สั้นไปเลยก็จะมีเครื่องโม่แป้ง
อ่า
นี่
อ่าโทษ
ที่นี่ก็ยังคงเก็บไว้ให้แบบได้มาเรียนรู้กันด้วยนะคะ อุ๊ย อันนี้ อันนี้เป็น
ที่ทำขนมทองม้วนครับ
อ๋อ
อ่าที่ปิ้งขนมทองม้วนฮะ
คือเรายังเห็นอยู่บ้างตามพวกตลาดร้อยปีอะไรที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยนะคุณผู้ชม
อ่า
แต่ว่าอันนี้ก็คือเก่ามาก
อ่า
อุ๊ย มีลายด้วย อืม
ก็อันนี้น่าจะเป็นลายผีเสื้อมั้งครับ
โอ้ เก่ามากเลยนะ ดูจากเหล็กของเขา อุ๊ย ดิฉันเจออะไรค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ ไม่มีแล้วนะคะ ยุคนี้ไม่มีแล้ว ที่นี่ให้เด็กๆได้ดูด้วยอ่ะ
เป็นช้อนสังกะสีครับฮะ
อืม คลาสสิกมาก ยอมเลยนะคะ อันนี้นะคะ เอ๊ะ เตา
อันนี้
ตอนนี้ก็คือเป็นของ
อันนี้อันนี้ค่อนข้างจะ ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ขึ้นมานิดนึงอืม
นะฮะก็ไม่ใช่ ก็คือทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับ
ทันสมัยขึ้นมา
ฮะ
แต่มาวางตรงนี้ให้ได้ชมกันด้วย
ครับ ครับผม ครับผมฮะ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวทั้งหมดด้วยกันนะคะ ที่ได้มีการรวบรวมว่าถ้าอยู่ในครัวมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่มีส่วนประกอบ ในการที่จะทำครัวต่างๆด้วยนะคะอ่ะ
ใช่ครับอ่า อ่า
ทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นสองกันดีกว่านะคะ ว่าชั้นสองเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
ฮะเชิญเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
อุ้ยคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณอาคมเนี่ยพามาขึ้นมาที่ชั้นสอง จะบอกที่เนี่ยโล่งและโปร่งมากๆเลย นะคะ แต่ว่าก็คือคนละฟีลกับข้างล่าง
ใช่ครับฮะ
ที่นี่ก็คือแบบ อันนี้จะมีความสวยมีความอ่อนโยนอะ เพราะว่าเห็นเป็นสีขาวสีอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมฮะ ครับผม
แต่ว่าทีนี้ให้คุณอาคมแนะนำสักนิดนึงดีกว่า มองไปเห็นปั๊บเลย
อ๋อก็คือภาพซ้ายมือเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่สร้างบ้านหลังนี้นะฮะ
ค่ะ
คือนายยี่คุยง หรือ ก๋งยี่คุยงนะครับอันนี้ก็เป็นพระบุรุษรุ่นต่อๆนะฮะ
มาแต่ละท่าน นี่นะคะ ก็คือโฉมหน้าแต่ว่า
ครับ
ภาพอาจจะแบบว่า อ่า เบลอไปนิดนึงนะคะแต่ว่าโอ้โห
ครับผมฮะ
ยังเก็บมาได้ถึงทุกวันนี้นี่
ครับผม
ไม่ธรรมดาจริงๆนะ กว่าจะเก็บของ อ่า เรียกว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม อุ้ย พัดลม คุณผู้ชมค่ะ เจอแฟนแล้ว อุ้ย มุมนี้ได้ เจอแฟนแล้วนะคะ
ฮะ
คุณผู้ชม อันนี้เปิดได้ไหมคะ
ก็ลองดูครับลองดูครับ
เปิดได้เลยใช่ไหม เอาเบอร์สองก็พอ เดี๋ยวแรง อุ๊ย มาแล้ว ก็คือเบอร์สอง มาแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มแรง
อ่า
สวยมากเลยอะ
ครับผม
ใช้งานได้ด้วยนะ แล้วอย่างนี้นี่คร่าวๆยุคไหนได้คะเนี่ย
ก็น่าจะรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับอ่ายุครัชกาลที่เก้าแล้วครับ
อ๋อ ยุคแบบ โอ้ แต่ก็นานนะ สำ สำหรับหนูอะเอามา
ครับอ่า
เรามาพูดถึงตรงกลางของเราดีกว่า
ครับ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะฮะ
ตรงกลางของเรา ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ของที่คู่กับบ้านมานะครับ
เป็นโต๊ะทำงานที่ทำงานจริงๆเลย
ก็ทำงานจริงๆครับฮะครับผมฮะ
ใช่ทำงานจริงๆเลยแล้วก็ยังคงเก็บเอาไว้ แล้วก็ยังอยู่มาถึง
ฮะ
จนถึงทุกวันนี้เก้าอี้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับฮะ
เก้าอี้ก็
เก้าอี้ก็มาประกอบทีหลังครับ
อยู่คู่กันไหมคะ อื
ฮะฮะ
ม คุณผู้ชมแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้
ฮะ
คือเราไม่เห็นแล้วนะคะ
ฮะ
อันนี้คือเครื่องอะไรคะเนี่ย
เป็นเครื่องคำนวณเลขครับ
อุ้ย
ฮะฮะ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแบบพิมพ์ดีด
ฮะ
แต่ว่าอ๋อ นี่ไงคะเขามีตัวเลขบอกอยู่
เป็นเครื่องคำนวณครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆ
อ่าที่เสียบปากกาฮะแล้วก็จะมี
ที่เสียบปากกา
index เบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อันนี้ อันนี้คือเครื่องอะไรก็
ก็ก็เหมือนกับอันเนี้ยเป็นเป็นเครื่อง
เหมือนกัน
index ที่บอกชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อ๋อ โอ้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจักร
อ่า
มีจักรด้วยนะ คุณผู้ชมก็เก่ามากเลยอ่ะแล้วก็
อันนี้ก็ใหม่ใหม่มาหน่อยนะครับ
อันนี้ เออ แต่อันเนี้ย อย่างเงี้ยก็คือแบบ ยุคเนี้ย ใครทันนี่แปลว่าคุณแก่มากนะคะ <laughs> ช่างภาพดิฉันคือสะดุ้งเลยนะ
อ่า อ่า
เพราะช่างภาพดิฉันก็คือทันนะคะต้องบอกเลยนะ
ครับผมฮะ ก็
ฝั่งนี้ก็จะม
เป็นีตู้โบราณนะฮะเป็นตู้โบราณแล้วก็เก็บพวกถ้วยชามนะฮะ
อืม อืมอันนี้ก็จะเป็นแบบชุดเซตอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ
อ่า
ด้านในนี้ก็มีกระเป๋า
ครับผม
แล้วก็มีพวกชุดชาเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ
ครับผมฮะ ก็ตู้มีทั้งสองด้านนะครับฮะ
อืม
แล้วตรงกลางบ้านเนี่ยก็เป็นพระแท่นนะฮะพระแท่นอันนี้ก็ถือว่าอายุเท่ากับบ้านนะฮะ
อืม
เป็นไม้สักทั้งหลังนะครับ
คือคุณผู้ชมแบบส่วนตัวเนี่ย อย่างที่มาร์คเคยบอกคุณผู้ชมว่ามาเนี่ยเป็นคาทอลิก เวลามาร์คเคยพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนก็จะเป็นวัดพุทธซะเป็นส่วนใหญ่ ครั้งนี้ก็คือแบบเราก็พาคุณผู้ชมมาอย่างเงี้ยจะได้เห็นว่า คือมันมีความคลาสสิกอะ สำหรับตัวของมาเองนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เกิดมาเราก็อยู่กับ คาทอลิกเลยนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ความเก่าศิลปะของรูปปั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตามความเชื่อ ซึ่งตัวของคุณอาคมนี่ก็เป็นเป็นเป็นคาทอลิก
ครับผมก็บรรพบุรุษก็เป็นคาทอลิกเราก็ต่อต่อมาเราก็เป็นคาทอลิก
ตามมาเรื่อยๆเลย อืม ต่อมาเลย อื
ครับผม
ม สวยงามมาก ทีนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างไฟอย่างนี้ก็เป็นของ
เอ่
มีทั้งของเก่าแล้วก็ที่แต่ละยุคขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
อ ตอนบูรณะเนี่ยก็ได้ใส่ไฟไฟฟ้าเข้าไปนะฮะ
อ๋อ
แต่เดิมเนี่ยบ้านหลังนี้ก็มีแค่ตะเกียงน้ำมันนะฮะ อันเดียวนะฮะที่แขวนอ้ยู่กลางบ้านเนี่ยฮะ
โอ ค่ะ ตรงนี้เลย
อันนี้ตะเกียงน้ำมันก็
นี่เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่
อายุเท่ากับบ้านนะครับ
ค่ะ
ใช้น้ำมันก๊าซครับ
อุ้ยสวยมาก แล้วคือความความสนิมเขาอะคุณผู้ชมมันมันเลยคลาสสิกไงคะ
ก็
ลวดลายต่าง
อันนี้ก็คือตามข้อมูลก็เป็นเหล็กหล่อนะฮะ
ๆอืม
เป็นตะเกียงชื่อว่าตะเกียงดัตช์
อืม
ก็คือนำเข้ามาจากฮอลแลนด์นะฮะ
อ๋อแล้วอย่างอย่างอันนู้นนี่เป็นของเดิมด้วยไหมคะ
ครับผมฮะ
หรือว่าหรือว่าเราเอามาใส่
อันนี้ก็คือตอนบูรณะ
อืม
ก็นำขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะ
นำขึ้นมาเพิ่มเติมแต่เนี้ยก็คือแบบอยู่ตรงนี้เลย
ครับผมฮะ อันนี้เดิมฮะเดิม
ตรงนี้เลยเดิมๆเลยนะคะ
เดิมครับ
ว้าสวยงามมากเลยอะคุณผู้ชม
อ่า
อิน อินมากเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาต่อใน ในใน
ห้องนอนฮะห
ในห้องนอน้ก่อนไหมคะ
องบ้านหลังนี้จะมีห้องนอนสองห้องนอนนะครับด้านซ้ายกับขวานะฮะอันนี้ด้านซ้ายท่านชม
อันนี้ อันนี้ด้านซ้ายอ๋อ
ครับผมฮะ
คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในห้องนอนกันดีกว่า โอ้โห คุณผู้ชม มาดูแล้วคลาสสิกมาก อันนี้ก็คือเตียงแบบ
เป็นเตียงเหล็กนะฮะ
แท้ๆ ที่อยู่ที่นี่เลย
เป็นเตียงเหล็กก็คือเดิมนะฮะ
เดิม
เตียงเหล็กลักษณะเตียงเหล็กนี่จะมีเสาสี่ต้นนะฮะ
ค่ะ
เพื่อสำหรับไว้กางมุ้งนะฮะ
อ๋อ
เพื่อเวลานอนเนี่ยจะได้กันแมลงและก็กันยุง
อื
ฮะ
ม แล้วอย่าง อย่าง อย่าง อย่าง
อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่ประจำอยู่ที่ห้องนี้ครับอันนี้ชุดนี้ตู้เสื้อผ้ากับตู้แต่งตัวนะฮะ
ตู้ ก็คือเดิมๆที่นี่เลย อืม
ก็เป็นของที่ประจำอยู่ห้องนี้ครับ
อืม โห ตายละ สวยอะคุณผู้ชม คืออยากมีเตียงอย่างเงี้ย <chuckles>
ก็สมัยก่อนบริเวณนี้ก็ถือว่าห่างไกลจาก ในเมืองมากนะฮะ
อืม
การเดินทางก็ต้องมาด้วยเรือนะฮะบริเวณนี้ก็เป็นป่า อากาศเดียวก็ค่อนข้างเย็นนะฮะ
ค่ะ
ความเป็นอยู่ก็คือถึงแม้จะมีมุ้งนอนเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะฮะก็เขาก็นอนบนเตียงที่เป็นเตียงเหล็กนะฮะแล้วก็มีมุ้งนะฮะอันนี้ก็คือชีวิตการนอนของบรรพบุรุษสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวด้านนอกจะมีส่วนของหน้ามุก
อา
ที่นั่งเล่นแล้วก็มีโต๊ะรับแขก
อา เดี๋ยวไปดูโซนทางด้านนอกอีกนะคะ เพราะว่ายังมีอีกโซนหนึ่งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตามเราทั้งสองคนมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ก็คือส่วนมุกที่คุณอาคมได้มีการบอกกันไปจากห้องนอนใช่ไหมคะแต่ความหมายของคำว่ามุกคืออะไรคะ
ครับ มุกก็คือส่วนที่ยื่นออกจากตัวบ้าน
อืม
จะเห็นว่านี่คือตัวบ้านนะฮะตรงกลางแล้วก็อันนี้คือส่วนที่ยื่นออกไป
ค่ะ
แล้วก็คือ
อืม ก็คือ ตัดส่วนนี้ไปเลยนี่ก็เลยเรียกว่ามุก
ครับผม เรียกว่ามุกฮะ
เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
ก็มุกนี่คือไว้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน
อ๋อ
แล้วก็จะมีชุดรับแขก
ค่ะ
โบราณอันนี้ก็เท่ากับอายุเท่ากับบ้านฮะ ก็
อืม
บรรพบุรุษก็ ตอนเย็นๆก็หลังจากทานอาหารเสร็จ
ค่ะ
ก็จะขึ้นมาข้างบน
อืม
ก็นั่งคุยอะไรกันเนี้ยแล้วพอค่ำๆหรือง่วงนอนก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้าห้องนอน
อืม
อันนี้อันนี้คือก็จะมานั่งที่มุก
อืม ค่ะ
และมุกนี้ก็คือจะหันหน้าไปทางแม่น้ำนครนายก
อ๋อ นี่ไงคะ
ฮะ
แม่น้ำอยู่ข้างหน้าพวกเราเลย
ครับผม
โอ้โฮ คือคุณผู้ชมถ้าถ้าเราพูดถึงถ้าเราย้อนกลับไปในยุคนั้นตัวของก๋งยี่ตอนนั้นท่านมีทีวีหรือยังยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับยุคนั้นยุคนั้นไม่มีครับ
<laughs> เออก็เขาก็เลยอาจจะต้องมีอย่างงี้เพื่อที่จะเหมือนมีกิจกรรมก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอนแต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็คือทานข้าวเสร็จแยกย้ายไปดูทีวี
ครับอ่า อ่า
<laughs> ก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็ถือว่าเออถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเราก็คงไม่รู้จะทำอะไรคงต้องมานั่งคุยกันแบบนี้นะคะแต่ว่าโอ้โฮนี่สุดยอดมากเลยแล้วอย่างอ่าทีวีหนูเห็นทีวีเยอะมากเลยทีวีอยู่เครื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมที่คุณอาคมบอกว่าอยู่ตั้งแต่แรกเลยก็คือเครื่องนี้
อ่า
ใช่ไหมคะ
อันนี้คุณป้าสิริเป็นคนซื้อนะฮะคุณป้าสิริซื้อ
อ๋อ
อ่าฮะ
ทรงเก่ามากนะคะแล้วก็อย่างอ่าเปียโนอย่างงี้ล่ะคะเปียโนนี่เป็นของเราเองหรือว่ายังไงคะ
ก็มีคน มีคนบริจาคมานะฮะ
อื
ก็ผมจะดูว่าสิ่งของที่เขาบริจาคเนี่ย
ม ค่ะ
เข้ากับบ้านไหมถ้าเข้ากับบ้านและมีประโยชน์สำหรับคนที่มา
อืม
เที่ยวชมอ่ะผมก็จะรับเอาไว้ที่นี่ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือสีไม้คือเหมาะกับบ้านหลังนี้มากก็เราก็รู้ได้เลยนะว่ามันเก่ามากนะดูจากเก้าอี้ของเขาแล้วเก่ามากๆเลยแต่ว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่นะเมื่อกี้มาลองเล่นแล้วนะเล่นแบบมั่วๆเล่นแบบคนเป็นน่ะจริงๆไม่เป็นเลยนะคะแต่ว่าอืมอินได้นะคะแล้วก็มีเครื่องพิมพ์ดีดด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็มีพวกโต๊ะอ่าพัดลมอะไรแบบนี้
ครับผมฮะ
ด้วยเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่ก็เป็นของสะสม
สะสมฮะของสะสมครับ
โอ้โฮนอกจากว่าบ้านคลาสสิกแล้วลูกหลานนี่ก็มีการเก็บของสะสมกันเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีคนที่จิตใจบุญเนี่ยก็คือแบบเอามาร่วมไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ได้เห็นกันพูดถึงในเรื่องของการเดินไฟล่ะคะที่นี่คือเราตั้งแต่เราเริ่มบูรณะเนี่ยเราก็ทำไฟเองทั้งหมดเลย
อ่า ครับ ใช่ก็หาโคมไฟนะฮะ
อืม
ที่มันย้อนยุคเข้าไปหน่อยฮะจะไม่ใช้โคมไฟที่มันยุคสมัยนี้มันจะไม่เข้ากับบ้าน
อืม อืม ค่ะ
ฮะผมก็พยายามจะหาในยุคย้อนไปฮะ
อา
ก็จะได้โคมไฟชุดพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เก่าพอสมควรแล้วสายไฟที่เดินก็เป็นสายลักษณะของสายโบราณนะฮะแต่ยังใช้งานได้นะฮะอันนี้เป็นสายไฟที่มีไฟจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ อา อ
แล้วก็สวิตช์ที่เปิดปิดก็เป็นสวิตช์โบราณเหมือนกันนะฮะ
ืม ไม่ใช่แบบสวิตช์สีขาวที่เรากดแก๊กๆๆแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยซึ่งแบบเป็นแบบโบราณมีฐานเป็นไม้ด้วยคล้ายๆแบบกระดิ่งนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้นะแต่แบบโอ้โฮสุดเลยแล้วก็สายไฟเนี่ยถือว่าแบบดูแล้วเนียนมากเพราะปกติถ้าเราคิดว่าถ้าเราจะบูรณะบางทีอาจจะแบบเป็นสีขาวซึ่งก็จะเหมือนบ้านแล้วแต่นี่ก็คือแบบว่าพอเป็นสีแบบนี้มันกลมกลืนกับความเก่าของบ้านมากเลย
ใช่ครับฮะฮะฮะ ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเดินชมพิพิธภัณฑ์บ้านโบราณแห่งนี้ มาต้องบอกเลยว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตอยู่จริงๆค่ะ เพราะว่าลูกหลานก็ยังคงอาศัยอยู่จริงๆกันที่บ้านหลังนี้ แต่ที่นี่ยังไม่หมดเพียงแค่โซนของบ้านโบราณเท่านั้นนะคะ ที่นี่ทราบมาว่ายังมีคาเฟ่และร้านอาหารที่บอกเลยว่าใครมาเที่ยวที่นี่แล้วไม่ได้แวะมาทานอาหารของที่นี่ก็ถือว่าพลาดมากๆเลยละค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาทำกิจกรรม Cooking Class กันต่อที่คาเฟ่เรือสิริ ณ ก๋งยี่บ้านโบราณนครนายกแห่งนี้กันต่อค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นห้ามพลาดในการรับชมนะคะสำหรับวันนี้มาแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ